โอ้วันนี้มาดูต่างชาติเธอถึงกับร้องไห้เลยนะคะ ในขณะที่เธอนั้นกำลังมาช้อปปิ้งในเมืองไทย ร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะ คือดีใจจัดบอกโห คือฉันไม่เคยเจอเสื้อผ้าน่ารักแบบนี้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะบอกว่าเนี่ยอยู่ที่สวนจตุจักรนะแหมเจอแบบนี้แล้วดูสิคะ เธอถึงกับน้ำตาไหลพรากเลยอะแต่ว่าบางส่วนเธอก็แบบว่า โอ้ตกแต่งร้านได้แบบน่าตกใจไปหน่อยนะ แต่ขอบอกเลยว่าไม่เคยเจออะไรน่ารักแบบนี้ ดูสิเสื้อผ้าเนี่ยคือแบบเก๋มากเลย โอ้โห รู้สึกดีใจสุดๆ สาวสวยคนนี้ก่อนหน้านี้เธอก็ท่องเที่ยวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละค่ะ ก่อนที่จะมาเมืองไทย เธอไปโลดแล่นอยู่ที่อินโดนีเซีย แต่เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ พอมาเมืองไทยแล้วก็เธอบอกว่า ฉันชอบจริงๆเลยอะกระโปรงอะที่มันสั้นแค่คืบเดียว <laughs> เหมือนกับที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยมา พูดไปก็น้ำตาไหลไปปากเนี่ยยิ้มแป้นเลยเป็นคนที่แบบหน้าตาน่ารักด้วยสิ เจอแบบนี้ใส่อะไรก็สวยอยู่แล้วนะคะ เดินไปเดินมาเจอเสื้อผ้าบอก โอ้ฉันจะร้องไห้อีกแล้ว เห็นแบบนี้แล้วสวยจริงๆ นี่แหละประสบการณ์การที่มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าวินเทจในกรุงเทพพินกี้ค่ะบอกว่าฉันก็อยากจะร้องไห้เหมือนกัน ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทย แต่ว่าฉันร้องไห้ระหว่างที่ช้อปปิ้งเสื้อผ้า เพราะว่าฉันใส่ไม่ได้เลยสิ แต่ละชุดนี่ไซส์เล็กมากเลยอะครีเอเตอร์บอกว่าฉันชอบจริงๆเลยอะดีไซน์เสื้อผ้าในเมืองไทยรู้มั้ยฉันเหมือนกับว่าฉันน่ะสามารถนั่งแคปซูลย้อนไปในช่วงต้นยุค สองพัน ได้เลยนะ เหมือนกับว่าได้เดินทางข้ามเวลาผ่านตู้เสื้อผ้า มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ มีหลายคนเลยนะมาคอมเมนต์บอกว่ารู้ไหมจ้าสาวน้อยว่าเธอหน้าตาสวยมากๆ แต่น้องเขาน่ารักจริงๆค่ะ บางคอมเมนต์นะคะมาบอกว่าถ้ามีเงินละค่ะ แต่งตัวเนี่ยสนุกมากๆ เอาเสื้อมา match กระโปรงมา match กางเกงโอ้โหสบายเลยแหละ และที่เมืองไทยเนี่ยคือมีเสื้อผ้าขายแบบเยอะมากๆเลยคินด้าบอกว่าถ้าเกิดเธอชอบแต่งตัวนะรับรองช้อปปิ้งในกรุงเทพเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมมากที่สุดแล้วล่ะ ฟอนซันค่ะบอกว่ากรุงเทพคือสวรรค์ของนักช้อปปิ้งเลยนะ มีหลายราคาให้เลือกมากๆเลย ตอนที่ฉันมากรุงเทพครั้งแรก ฉันไปช้อปปิ้งที่ตลาดนัดจตุจักรรู้ไหมฉันก็น้ำตาแทบไหล คือฉันมีความสุขมากๆเลย มีเสื้อผ้าให้เลือกมากมาย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอลิสมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยมีตลาดนัดวินเทจมากมายเลยนะ รู้ไหมว่าฉันเคยไปเขามีชื่อว่าตลาดนกฮูกด้วยนะ แต่ว่าที่นั่นน่ะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีรถไฟฟ้าผ่าน แล้วก็พวกตลาดรถไฟในช่วงกลางคืนที่ศรีนครินทร์เนี่ยนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงได้เลยนะ ถ้าเธอชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็ลองไปที่นั่นดูสิลิเบอรีนค่ะบอกว่าแหมแบบนี้เนี่ยผู้หญิงเท่านั้นที่จะเข้าใจนะ แต่ว่าฉันชอบมากๆเลยรู้มาการที่ได้ช้อปปิ้งอ่ะเหมือนกับว่าเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกบางอย่าง ฉันนะแทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะ สัปดาห์หน้าฉันจะไปเมืองไทย ฉันจะตามไปช้อปปิ้งเหมือนเธอบ้าง ส่วนสาวสวยอีกคนค่ะ เธอก็ร้องห่มร้องไห้เลยนะคะ บอกว่ารู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยฉันมาอยู่ที่เมืองไทย ดีใจมากๆที่ได้เจอร้านขายเสื้อผ้าที่แบบว่า มีชื่อเสียงเสื้อผ้าสวยงามและที่สำคัญ มีไซส์ใหญ่จนถึง หก เอ็กซ์ แอล เลยนะเธอ และราคาเนี่ยก็อยู่หลักร้อยเท่านั้นเองอะรู้ปะคือเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ในเมืองไทยเนี่ย ฉันขอบอกเลยว่าหายากมากๆ แต่ว่าฉันมาจากยุโรปไง เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าไซส์ใหญ่เนี่ย แค่ฉันหวังว่าจะมีบางร้านขายฉันก็ดีใจแล้วนะ แต่ว่าโชคดีเหลือเกินที่ได้มาเจอที่นี่ ฉันรู้สึกว่าคือดีมากเลยอะแล้วดูสิการตั้งชื่อร้านค้าในเมืองไทย ก็แบบว่าเขาให้เกียรติอะดีมากๆเลยนะ มีชื่อร้านว่าแบบ Love Calorie น่ารักป่ะ Power Plus Girl เอ้ย น่ารักอะแล้วก็ยังมีแบบอีกหลายๆร้านเลยนะ ดูสิ บางที่เนี่ยมีให้ชั่งน้ำหนักด้วย บางร้านก็แบบ Big Queen อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วแบบดูดีอะ Big Girl Fat Cat Fat Boy อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยอะน่ารักมากๆเลย Fit Fat อะไรอย่างงี้ก็มีนะ คือดูดีอะแล้วดีไซน์เสื้อผ้าแต่ละอย่างเนี่ย น่ารักแล้วก็ดูดีมากๆเลยอะโอ้โห ฉันรู้สึกดีใจมาก ที่ฉันน่ะได้มาเจอร้านช้อปปิ้งในเมืองไทยละทีน่าบอกว่าฉันนะเห็นเลยหลายๆคนโดยเฉพาะเพื่อนๆของฉัน ส่วนใหญ่ในเวลาไปเที่ยวอ่ะไม่ค่อยหาเสื้อผ้าของตัวเองได้หรอก แต่ว่ามาเมืองไทยนะ เสื้อผ้าทั้งสวยน่ารักแล้วก็แบบอินเทรนด์ฉันถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทยไงแมรี่ค่ะบอกว่าปกติเนี่ยตอนที่อยู่ยุโรปฉันใส่ M หรือ L นะ แต่ในเมืองไทยอ่ะฉันใส่ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล เลยอ่ะ คือฉันไม่สามารถหาซื้อเสื้อผ้าในร้านค้าปกติได้เลยดาเฮลิงค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่าเสื้อผ้าในเมืองไทยเนี่ยมีแต่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะ และข้อดีก็คือที่นี่เนี่ยมีหลายขนาดดูน่ารักและทันสมัยมากๆเลย รู้ไหมว่าที่ประเทศอื่นเนี่ยเวลาจะหาเสื้อผ้าไซส์ใหญ่จะเป็นแบบที่ไม่ค่อยอินเทรนด์เท่าไหร่ ไม่ค่อยตามสมัยนิยมนะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยคือยอดเยี่ยมจริงๆ และมาดูสาวต่างชาติคนนี้นะคะ เธอชื่อว่าเจสซี่ค่ะ บอกว่าการที่เดินทางมาเมืองไทยเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกอึ้งทุกครั้งเลยนะ และยังมีแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันน่ะแต่งตัวแบบยังไงก็ได้ รู้ป่ะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวเก๋เท่แล้วนะ แต่พอฉันมากรุงเทพหุยพอฉันเห็นคนอื่นแต่งตัวแล้วฉันตกใจอะเฮ้ย พวกเขาไม่ธรรมดา คือแบบแต่ละคนน่ะแต่งตัวดูเก๋เท่มีสไตล์มากๆเลยนะในเมืองไทย ฉันไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้ นึกว่าจะมีแค่ในประเทศญี่ปุ่นซะอีก แต่แหมนี่แหละทำให้ฉันรู้สึกว่า ว้าว มาเมืองไทยแล้วแบบเหมือนมีแรงบันดาลใจให้ฉันน่ะแต่งตัวแบบกิ๊บเก๋ยังไงก็ได้ เซรีนค่ะบอกว่าฉันรู้สึกว่ามาเมืองไทยเนี่ยดูดีนะ ผู้คนก็น่ารัก และพวกเขาก็แต่งตัวได้เจ๋งมากๆ เป็นคนที่ใจดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยล่ะฟลอรี่ค่ะบอกว่าฉันไม่เคยเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเจอคนประเทศไหนเหมือนกับเมืองไทยเลยนะ คือที่เนี่ยเขา friendly กับทุกคนจริงๆ และคนไทยหลายๆคนนะคะบอกว่านี่แหละเป็นเสน่ห์แฟชั่น แต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง เรียกว่าหลากหลาย เปิดกว้าง และแต่ละคนเนี่ยก็มีเสน่ห์ คนไทยจริงๆเนี่ยก็เลิศเหมือนกันนะจ๊ะ และมาดูสาวต่างชาติอีกคนนึงค่ะ เธอชื่อว่าดาซี่ บอกว่าวันนี้ฉันจะมาช้อปปิ้งในเมืองไทย ฉันอยู่ที่กรุงทองพลาซ่า ได้ข่าวมานะ ว่าที่เนี่ยมีเสื้อผ้า plus size แบบเยอะมากๆ แล้วก็แบบสวยด้วยสิ ฉันน่ะไปเที่ยวมาหลายประเทศในเอเชียแล้วนะ แล้วรู้ไหมว่าหลาย ๆ ครั้งที่ฉันต้องการจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ ฉันก็ต้องจบลงด้วยน้ำตา เพราะว่าฉันไม่สามารถหาซื้อเสื้อผ้าอะไรใหม่ได้เลย คือมันแย่มาก ๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันได้มาอยู่เมืองไทย เรามาดูกันเถอะ ฉันเข้ามาที่ด้านในแล้วนะหุยไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ ดูสิเธอ ฉันน่ะเป็นคนที่ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ แต่ว่าแบบมีเสื้อผ้านี้ฉันลองให้ดูด้วย ชุดเดรสเนี่ยน่ารักจริงๆ โอ้พระเจ้ามันเหมาะกับฉันมากเลยอะและดูสิแต่ละร้านแหม มีของเต็มไปหมดเลยอะฉันชอบช้อปปิ้งที่นี่จริงๆ สมใจหวังไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไปละ ต่อไปนี้นะ ประเทศไทยจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับแรกที่ฉันจะมาเที่ยวเลยล่ะ และไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้าน่ารักเท่านั้นนะ มีรองเท้าด้วย โอ้โหฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันน่ะน้ำตาจะไหล ฉันรู้สึกดีใจมากๆ มันเป็นสิ่งที่เจ๋งสุดๆเลยล่ะ อยากจะเจอแบบนี้มาตั้งนานละ อเล็กซี่มาคอมเมนต์นะบอกว่าเดี๋ยวนะ ช่วยบอกอีกทีว่าร้านนั้นชื่ออะไร ฉันอยากจะลองเสื้อเชิ้ตใหญ่ๆบ้างจังเลยอะเพราะว่ารู้ไหมเวลาฉันไปหาซื้อเสื้อผ้า มีแต่คนบอกว่าขอโทษนะไซส์คุณไม่มี เพราะว่าปกติน่ะฉันใส่ไซส์สิบเนี่ยสิ ดาซี่มาคอมเมนต์นะคะบอกว่าถ้าเกิดเธอมาเมืองไทย ลองมาที่นี่สิ ชื่อว่ากรุงทองพลาซ่า เป็นแบบเสื้อผ้าสำหรับสาวๆไซส์ใหญ่เนี่ยเพียบเลยนะอิปปี้ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวนะ ร้านเนี้ยคืออยู่ในกรุงเทพหรือเปล่า ดาซี่ก็มาตอบนะบอกว่าใช่เลยอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละไบยันค่ะบอกว่าช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าอยู่ตรงไหนของกรุงเทพแล้วก็อยู่ชั้นไหน ดาซี่มาตอบนะบอกว่ามาดูเลยมีอยู่ที่ชั้นสองแล้วก็ชั้นสี่ที่กรุงเทพนี่แหละ เหมือนกับว่าต่างชาติหลาย ๆ คนนะตามหาเสื้อผ้า plus size สวยๆเก๋ๆมากมาย แล้วก็จบลงด้วยความสุขที่เมืองไทยค่ะ เพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างแหมช้อปปิ้งถูกใจเจอเสื้อผ้าสวย ถึงก็ต้องหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียว อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ